ไม่เค็มตั้งนิดตั้งหน่อย ไม่เค็มตั้งนิดตั้งหน่อย อะไรอ่ะ
ยายว่าตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ยายเคยไปออกทะเลไหม
ไม่เคย
ยายดูเคยดูเรื่องแจ็คสเปโร่ไหม
โอ้ไม่เคย
เป็นไงครับ ไม่เค็มเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยายสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
คุณยายเป็นผู้หญิงยายจะพูดว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นเรามีเครื่องครัวอย่างนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง หอมหัวใหญ่ พริก พริกแห้งอย่างนี้แน่นอนครับ เราจะทำอะไรยาย
ไม่รู้อ่ะ
ยายยังไม่เห็นวัตถุดิบนะครับผม นี่เลย
อะไรน่ะ
รู้จัก Pirate of the Caribbean ไหม
อะไรน่ะ
ว้าว
อะไรน่ะ
ปลาหมึกยักษ์ จักปลาหมึกยักษ์ไหม
ไม่ไปหันอะไร
โอเค เอามีดมาหั่นก่อนยาย งั้นยายเป็นคนรังสรรค์อ่า วัตถุดิบพวกนี้ โอเคไหม แล้วก็เรามีเห็ดให้ด้วย ยายหั่นเห็ดต่อนะ แต่วัตถุดิบพวกนี้หั่นเสร็จปุ๊บยายใส่หม้อนี้ไว้นะจะไปคั่ว โอเคไหม เดี๋ยวไปเอามีดมาให้ เดี๋ยว ลืมถามว่ายายจะเอาต้มยำน้ำใสหรือว่าทำต้มยำน้ำข้นครับ
น้ำใส
นี่คุณคุณยายชอบน้ำใส ถ้าน้ำใสนี่ใส่น้ำมะขามเปียกนี่หอมชื่นใจเลยนะครับคุณยาย ต้องอย่างงั้นเสร็จแล้วใส่นี่เลยยาย จะได้คั่ว จะได้คั่วให้หอม เออ โว้วยอดคุณยายของผมยังแข็งแรงอยู่ วัดจากการหั่นของพวกนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการคั่ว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 โคเรงโคเรงให้หอมก่อนนะครับ โอ้ยหนวดยาวเฟิร์มเลย Pirate of the Caribbean นะยายรู้จักไหม
ไม่ไม่คมเลย
ให้คมเลยเหรอ หรือว่าเอาเสียบไม้ย่างดียาย
แท้แต่ฮะแท้แต่ฮะแท้แต่ฮะ
มีดไม่คมเลย เดี๋ยวไปเปลี่ยนมีดก่อนนะครับคุณผู้ชม
เชื่ออะไรไม่ขัดเลย
อืม อย่างนี้ซีดี ใช่ไหมยาย เอาบางๆหรือว่าเอาหนาๆ
บาง
เท่านี้พอไหม
อะไรอ่ะ
ยายว่าตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ยายเคยไปออกทะเลไหม
ไม่เคย
ยายเคยไปกลางนาไหม ยายดูเคยดูเรื่องแจ็คสเปโร่ไหม
โอ้ไม่เคยไม่ก็ทำ
พี่เขาแนะนำให้นัทเอาไปล้างเกลือกับน้ำส้มสายชูหรือน้ำส้มสายชูก่อนอันเนี้ยนัทล้างไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่นะว่าจะต้มก่อนรอบหนึ่งยายคิดว่าไง ต้มน้ำทิ้งก่อนรอบหนึ่งอ่ะ ยายคิดว่าไง
ก็ดีอ่ะ
เนาะ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำทิ้งไว้หนึ่งน้ำก่อนแล้วก็ค่อยเอามาใส่ในหม้อต้มนะครับ โอเคไหมยาย ทำการคั่วกันเลยดีกว่า นี่เป็นไง วันนี้เครื่องเยอะ ยายนะจะไม่เอาพริกอันนี้ออกเลยนะ สีมันจะได้สวยๆ พริกแห้ง โอเคไหม เอาให้หอม เครื่องเยอะ ไม่รู้คาวหรือเปล่า แล้วผมจะใส่ซอสปรุงรส เท่านี้พอไหมยาย พอเนาะ
หน่อย
อืม น้ำมะขามเปียกกี่ช้อนดียาย
น้ำขามเปียกนะ
ใช่ กี่ช้อน
ช้อนช้อนสองช้อน
สองช้อน หนึ่ง สอง หุย มีฟองก็ตักฟองออกนะครับ โอเค ตักฟองเรียบร้อย ผมจะเอาปลาหมึกที่ผมลวกไว้ มาใส่เลย นี่ ยายนึกว่าจะไปเก็บใบกะเพราหรือใบโหระพามาใส่ดียายว่าจะเอาใบอะไรใส่ดี
โหระพา
เอา เดี๋ยวผมจะไปเก็บใบโหระพามาใส่ต่อนะครับ เอายายลองชิมหน่อยครับ ว่าขาดอะไรบ้าง
ไม่เค็มตั้งนิดตั้งหน่อย
ไม่เค็มเรื่องนี้เลยอ่ะ ใส่น้ำปลากี่ช้อน
ใส่สักสองสามช้อน ไม่เค็มตั้งนิดตั้งหน่อย ไม่เค็มตั้งนิดตั้งหน่อยจืดน้ำปลาใส่ไปสักสองสองสองช้อน
น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง
ช้อนอีก
สอง อีกเหรอ สาม โอเค เดี๋ยวปรุงข้างนอกย้ายไม่อร่อยอะ่ะ แล้วผมจะคนก่อนอะ แล้วก็จะตักฟองอีกรอบนึง ใส่เห็ดลงไปเลย
ล้างไว้
ล้างเรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาที่เราชื่นชอบ รอเห็ดสุกเท่านี้ก็เพียงพอครับผม ไปยาย เอาข้าวแค่ไหนวันนี้ทำมือดิ โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวไปให้คุณยายรับประทานกันเลยดีกว่า ผักชีใบเลื่อยอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อย มะนาวเท่านี้พอไหมครับ
ไม่พอ
หาลองก่อน ยายเป็นคนติดเปรี้ยว กินเปรี้ยวได้ที่ไหนแล้วบอกไม่พอหรอกไม่พอหรอกว่างั้นนะ กินเปรี้ยวนิดหน่อยก็บอกว่าเปรี้ยวจังเลย ยายชอบพูดอย่างเงี้ย อุ้ยหก ใส่เยอะไหม เย่
พอเหมาะพอเหมาะ
พอเหมาะเหรอ โอเค พอเหมาะยายแล้ว
หน่อยหน่อย น้ำ
พอยังครับ
น่า น่าพอแล้ว น่าพออร่อยอ่ะน่าพออร่อยน่าพออร่อยอ่ะ
โอ้โหเอาแล้ว เอา ข้าวสวยร้อนๆ เป็นไงครับ
ไม่เค็มเลย
ไม่เค็มเลยเป็นไงครับ
ไม่เค็มเลย
เป็นไงครับ
ไม่เค็มเลย
เอา จัดให้
ก็เค็มหน่อย
เป็นไงครับ
อร่อย
โอ้ยทุกท่านผู้ชมครับดู ใส่น้ำปลาเพิ่มเฉย ยอด
อืมอร่อยใช่ได้
โอ้โหอร่อยเพราะยายปรุงเองหรือว่านัดปรุง
ก็เขาปรุงไว้ขายปรุงเหรอ
ก็ยายเป็นคนปรุงเพิ่มอ่ะใครปรุงอ่ะจะมีใครแล้วยืนเราอยู่สองคนในวันเนี้ย เป็นไงเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบมัน
ยี่สิบอีกแล้วคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม เป็นไงบอกแล้วเดี๋ยวนี้ผมพัฒนาแล้วโอเค ยายขอจับมือก่อนปิดคลิปครับ shake hand อ่าสำหรับวันนี้ผมขอลาก่อนครับยาย ฝากกดไลค์กด subscribe พูดให้หน่อย
กูไล่แต่ตกใครใคร
เฮ้ยและกดกระดิ่ง
แล้วกดกระดิ่ง
ให้คุณยายด้วยนะคะ
ให้คุณยายเลยนะคะ
จุ๊บๆค่ะวันนี้อร่อย จุ๊บๆค่ะวันนี้อร่อย
เก็บเก็บข้าวเนี่ยอร่อย